หมูสับจ้า กะเพราหมูสับ หมูตัวผู้หรือหมูตัวแม่ <laughs> หมูกระเทย ได้ทั้งสองอย่าง โอ้ย ดีเว้ย <laughs> สุขสบายมั่นเสมอมันคือใหม่พี่น้องเอ้ย ความเจ็บจะให้ได้ ความไข้ได้มีพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มา เฮามาเลาะตลาดนำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิมีหยังขายนะครับท่านผู้ชมครับ เงียบปะ ดีปะนาง บ่เงียบ เงียบปะ เงียบปะ ขายดีปะ เจ้าเก่าหน้าเดิมพี่น้องนะครับ แม่ค้านะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ นี่เป็นอาหารสดเด้อท่านผู้ชมนะครับ นะครับ วันนี้น้องชาแนล98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาดนงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ กินเยอะแยะมากมาย ขายของเป็นอาหารสดอาหารแห้งพี่น้องนะครับ กลับบ้านกินได้เลยนะครับ บ่ต้องไปเข้าครัวปวดหัวเดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะครับ ครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ ขายดีบ่ กำลังกินอยู่ แซ่บบ่
เงียบเลยนะคะ ได้มีโอกาสกินไหม
มาในรูปแบบใหม่ <laughs> มาในรูปแบบใหม่ <laughs> อาหารสำเร็จรูปนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ วันนี้นะครับ damrong Chanal98 พาพี่พาน้องนะครับ มาตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ คึกคักคึกคักนะครับ ช่วงนี้นะครับ คึกคักดีพี่น้องนะครับ นะครับ คึกคักดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื้อดีแล้วพี่น้อง ครับ ครับ แม่ค้าอายกล้องพี่น้อง พู้นไปลี้อยู่ข้างหลังพระสวามีพู้นครับ โอ้ย ให้เบิ่งแน่ก็บ่ได้ ว่า โอ้ย ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ damrong Chanal98 พาพี่พาน้องนะ มารออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ หลังได้ท่านเด็ดนะครับ อ้าว ก้อยนะพี่น้องนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ บ่ต้องเข้าครัวปวดหัวเดือดร้อนนะครับ พี่น้องนะครับ ไปฮอดบ้านกินเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาด ส.นงนุชคึกคักคึกคักนะครับ คึกคักคือเก่าพี่น้องนะครับ อาหารการกินเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ อร่อยนะครับ ของเจ้านี่ท่านผู้ชมนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ ผมเคยเป็นลูกค้าลาวอยู่นะครับ ครับ อาหารอร่อยดีนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ เราทำอาหารอร่อยนะครับ เจ้านี่ท่านผู้ชมนะครับ ผมเคยเป็นลูกค้าลาวอยู่นะครับ นะครับ ซื้อลาวประจำนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทำใหม่ๆสดๆร้อนๆนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ น่ารับประทานมากเลยนะครับ นะครับ กันบินพี่น้องนะครับ ใต้ดินบนดินมีนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ แมลงทอด ทอดแมลงนะครับ ครับ ครับ บ่เสียเที่ยวนะครับ มานี่นะครับ ครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ สบายดี
สบายดีจ้า
โอ้ย จะมาแต่แผงไหนเนาะ <laughs> เอฟซีเจ้าเก่าพี่น้องนะครับ ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ ดำรง ชาแนล98 นะครับ พาพี่น้องนะครับ มาเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ คึกคัก คึกคัก คือเก่านะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ บ่ว่าเป็นพืชผลทางการเกษตรนะครับ เยอะแยะนะครับ ถูกๆ พี่น้องนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ พวกพืชผลทางการเกษตรพี่น้องเอ้ย ซุมื้อบ่ว่าอยู่ตลาดใดพี่น้องนะครับ ถูกนะครับ มี 5 บาทนะครับ เข้าตลาดได้เลยนะครับ ซื้อผักนะครับ ซื้อบ่ได้แต่แม่ค้า แม่ค้าสวยสวย เอาถ่ายแม่ค้าให้เบิ่งครับ
บ่ขายเด้อ
สวย บ่ขายดอก เป็นเอฟซีให้กับพ่อเรา บ่ต้องขายดอก <laughs> เห็ดพี่น้อง 60 บาท ถุงบักใหญ่ ส่ำกระสอบเนี่ย ตลาด ส.นงนุช บักพริก ถุงละ 20 บาท ซิมเบิ่งซะเกิน บ่เผ็ดอย่าเอา แม่นบ่แม่ค้า เอาซิม <laughs> แม่ค้าเราให้ซิมครับ <laughs> เอาขายดีขายดีนะครับเด้อครับ พามาละ ครับ ขายเราขายดีนะครับ พามาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ นะครับ พืชผลทางการเกษตรเยอะแยะคือเก่านะครับ ตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ส.นงนุชครับ ก็พืชผลทางการเกษตรเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ ตลาดนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะพี่น้องนะครับ เยอะแยะคือเก่าพี่น้อง หน้าหักคองำพี่น้อง ขาดบ่ได้คือปลาทู ถ้าขาดปลาทูเป็นตลาดบ่ได้ นึ่งเองปะ นึ่งเองเนาะ นะครับ 25 บาทพี่น้องนะครับ 20 บาท 25 บาทนะครับ ปลาทูนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ผมชนะ98 พาพี่พาน้องมาเลาะมาเที่ยวตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ คึกคักคึกคักนะครับ ตลาดนี้นะครับ คึกคักทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ตลาดนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ตลาดนี้ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เข้าที่เดียวครบจบหมดเลยนะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะครับ มีครบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ บาทท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยนะครับ เป็นตาอยู่กินนี่ผักส้มผักขมนะครับ บ้านเฮานะครับ ผักกระเดานะครับ กินกับป่นกับลาบเป็นหยังก็แซ่บนะครับ ยกเว้นข้าวรสซองอย่าบินกลับเพิ่นบ่ถือกัน <laughs> น้อยยาย <laughs> ครับ ยายขายประจำอยู่ประจำ เออ ครับ คุณยายเราขายประจำตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ ผมพาพี่น้องมาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ครับ แล้วถุงละ 20 บาทท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย มีแต่ถุงใหญ่นะครับ พืชผลทางการเกษตรซุมื้อนี้ถูกนะครับ เพราะว่าอยู่ตลาดใดท่านผู้ชมนะครับ ก็พอกันเลยนะครับ ก็พอกันเลยครับ ถูกก็พอกันเลยท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามี 5 บาทเข้าตลาดได้พี่น้องนะครับ ซื้อผักได้เลยนะครับ ซุมื้อนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พืชผลทางการเกษตรพี่น้องซุมื้อนี้ โอ้ยนะครับ ก็พอกันนะครับแต่ตลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ มีขาหมู <laughs> ขาหมีบ่มีพี่น้อง มีแต่ขาหมูนั่นแหละครับ ของเจ้านี่นะครับ อาหารสำเร็จรูปนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ ครับ ต้องมา มันต้องเข้าครัวปวดหัวร้อนพี่น้องนะครับ แม่ค้าเฮ็ดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตากินนะกินนะครับ ขาหมูเรานะครับ นะครับ น่าอร่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นตาอยู่ตากินนะครับ โอ้ ลิ้นพี่น้อง ลิ้น ลิ้น ลิ้นนะครับ ลิ้นเป็นตากินพี่น้องนะครับ เป็นตากิน เป็นตากินนะครับ เป็นตากินนะครับ ลิ้นหมู ลิ้นพะโล้นะครับ เป็นตากินนะครับ นะครับ เป็นตากิน เป็นตากินนะครับ อาหารสำเร็จรูป ถุงละ 40 บาท 60 บาท 30 บาท แล้วแต่พี่น้องนะครับ โอ้ เยอะแยะแล้วนะครับ ตลาด ส.นงนุชเฮาพี่น้อง เข้าตลาด ส.นงนุชเนี่ยบ่ผิดหวังนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนี้พี่น้องนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ ท่านผู้ชม มาตั้งอยู่สี่แยกบ้านสร้างพอดีนะท่านผู้ชม มาเลย damrong Chanal98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะเบิ่งตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงขายดีปะ
บ่ปานใดเพราะว่า
บ่ปานใดเห็นปะ
จ้ะ
ครับ
เงียบอยู่ช่วงนี้
บ่
เงียบหลาย
อ๋อ ครับ แต่เห็นคึกคักคึกคักดีอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ มีหยังแหน่ของตู้เนี่ย 30 บาท 25 ครับ ปลาทูพี่น้องนะ หักคองาม ตลาดขาดบ่ได้ก็คือปลาทูเด้อท่านผู้ชมนะครับ ถ้าขาดปลาทูก็เป็นตลาดบ่ได้แล้วครับงานนี้ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนั่นเองนะครับ นะครับ หน้าฮักคองาม มาเนี่ย damrong Chanal98 พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ คึกคักบ่นะครับ ก็คึกคักคือเก่าเด้อพี่น้องครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ ประเภทของหวานพี่น้อง สาขอกสาคูนะครับ ข้าวผัดนะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าจะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ อาหารพืชผลทางการเกษตร อาหารสด อาหารแห้งมีนะครับ เข้ามาที่นี่ที่เดียวครบจบหมดเลยนะครับ บ่ต้องไปที่อื่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสายหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ สายหวานนะครับ ชุดเท่าไหร่ ตัวละ 10 บาท โอ้ย พี่น้องนะครับ เราขายถูกครับพี่น้องเอ้ย เออ ครับ เป็นตาอยู่ตากินนะครับ ตัวละ 10 บาทนะครับ ของหวานเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ ในลุงชาแนล 98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ ครับ อ้าว อีมาเลิกคึกคัก ตลาด ส.นงนุช กะนงนุชคือเก่านั่นล่ะ พืชผลทางการเกษตรท่านผู้ชมครับ เยอะแยะมากมายนะครับ บ่แพงนะครับ ตลาดใดพอๆ กันนะครับ มีเงิน 5 บาทเข้าตลาดได้แม่นบ่แม่ค้า ซื้อผัก <laughs> ถืกพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชครับ มื้อนี้ลุงชาแนล 98 พาพี่พาน้องนะครับ มาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ โอ้ คึกคักคือเก่านะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนี่จะเน้นนะครับ จะเน้นพวกพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมจะเยอะเลยนะครับ ตลาดนี้นะครับ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เข้าทีเดียวครบจบหมดเลยนะ ตลาดนี้ครบวงจรคือกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ มะละกอเนี่ยมันฝานให้แล้วเรียบร้อย ไปฮอดบ้านตำมาเลยครับนี่ มีเครื่องให้พร้อมครับ บ่มีแต่น้ำปลาร้ากับน้ำปลา <laughs> ไปฮอดบ้านตำได้เลยครับ ตำบักหุ่ง ท่านผู้ชมครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดักแด้ ดักแด้ ถุงเท่าไหร่ โอ้ย ดักแด้พี่น้องเอ้ย ถุงบักใหญ่นะครับ ซื้อถุงแถมถุง แถมหูหิ้ว <laughs> ครับ ถุงใหญ่นะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ ดักแด้มีขายนะท่านผู้ชมนะครับ น้ำพริกป่นปลาทูมี น้ำพริกมี ลวกผักมี
ส้มปลาจ่อม
ส้มปลาจ่อมมีพี่น้อง อันนี้ปิ้งหยังนี่
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวพี่น้องนะครับ หมกปลาซิว หมกปลาซิวพี่น้องนะครับ ตลาด ส.นงนุชนะครับ มื้อนี้ลุงชาแนล 98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คึกคักคึกคักพี่น้องนะครับ ตลาดนี้คึกคักซุมื้อนั่นแหละครับ ตลาดนี้ครับ เป็นตลาดใหญ่พอสมควรนะครับผู้ชมนะครับ ตลาดนี้นะครับ อาหารสดอาหารแห้งนะครับ พืชผลทางการเกษตรมีครบมากมายก่ายกองนะครับ ครบวงจร ครบจบ ครบจบหมดเลยนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปตลาดอื่นยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ แม่ค้ากับผู้เก่าหน้าเดิมนะครับ งามคือเก่าสวยคือเก่า <laughs> ครับ ตลาด ส.นงนุช ใกล้สิเบิดแล้ว เอฟซี ข่อยขายของแป๊บเดียวเฮาสิเบิดแผงแล้วพี่น้อง <laughs> เฮาสิเบิดแล้วพุ้นน่ะ ไข่มีหลายรุ่นนะครับ มักน้อย มักใหญ่ มักไข่ส่ำใดให้ถามพ่อค้า <laughs> พ่อค้าลาวสิอธิบายเองนะครับ ไข่มันมีหลายรุ่น <laughs> ครับ เอาไข่นะพี่น้องนะครับ ไข่นะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ ไข่เป็ดมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขนมนะครับ สายนี่จะเป็นสายหวานพี่น้องนะครับ คันมักสายหวานออกมาทางพี้แล้วท่านผู้ชมนะครับ สายหวาน สายหวานนะครับ ที่ตลาด ส.นงนุชนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ขนมนะครับ ผู้ชมนะครับ น้ำพริกนะครับ โอ้ หลายอย่างนะครับ น้ำพริกปลาเตาต้มเตาแดงนะ มีครบอะไรอยู่นี่ครับนี่ เจ้าขายกระปุกเท่าไหร่ก่อน
35 ครับ สามกระปุก 100 ครับ
กระปุกละ 35 บาท สามกระปุก 100 ท่านผู้ชมนะครับ มีน้ำพริกแน่ครับนี่
มีทั้งหมด 17 ชนิดครับ
น้ำพริก ครับ อันนี้
อันนี้กะปิผักครับ
กะปิผัก อันนี้
ปลาสลิด ปลาสลิด
ปลาสลิด อ๋อ ปลาสลิดแมงดานะครับ
นรกปลาย่าง นรกปลา
อ๋อ นรกปลาย่างนะครับ ของเรานะครับ พี่น้องนะครับ
ปลาแดงแมงดา
อ๋อ ครับ
มันปูนา ปลาร้าผัก
โอ้ ของเราไปได้ครับ ของเราไปได้กินนี่พี่น้องนะครับ
ครับ
มึงก็เห็นมันนะครับ น้ำพริกเราไปได้กินนะครับ เพราะเจ้านี่นะครับ ผมเคยซื้อของเราพี่น้อง แล้วเฮ็ดแซ่บอยู่นะครับ น้ำพริกเรานะครับ อร่อยนะครับ
เข้าขายอยู่ตลาด
ครับ ผมเคยซื้อของเจ้านี่พี่น้องเนี่ย ผมจำเราได้อยู่ครับ ครับ รถทุ่งศรีเมืองเราก็ไปนะครับ ของเจ้านี่นะครับ ครับ น้ำพริกเรานะครับ สะอาดนะท่านผู้ชมนะครับ ของเรานะครับ เพราะผมเคยเป็นลูกค้าเราอยู่ท่านผู้ชมนะครับ น้ำพริกเราแซ่บอยู่นะครับ อร่อยนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เรามาขายเสมอปะ
มาขายทุกวันพฤหัสครับ
โอ้ เพิ่นจะมาเฉพาะวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อ ของเจ้านี่นะครับ
ครับ ตอนเช้านะ ขายอยู่ตลาดทุ่งศรีเมือง
อ๋อ ครับ แม่น เราอยู่ทุ่งศรีเมืองครับ ผมเห็นเราอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ มาเลยครับ มาเลยครับ แม่ค้าสวยๆ หน้าเดิม กับข้าวเก่าๆ กินแซ่บคือเก่า อร่อยคือเก่า มีหยังแน่ละบาดนี่ มีผัดหยังนี่ ผัดกะเพรา กะเพราไก่ กะเพราหมู อันนี้กะเพราหยังนี่
กะเพราหมูสับจ้า
กะเพราหมูสับ หมูตัวผู้หรือหมูตัวแม่ <laughs> หมูกระเทย ได้ทั้งสองอย่าง โอ้ย ดีเว้ย <laughs> อ่ะ ตลาด ส.นงนุชนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แม่ค้าเฮานะครับ คนเก่าหน้าเดิมนะครับ อาหารแซ่บๆ อร่อยๆ นะครับ เราขายอยู่นี่ประจำนะครับ ขายอยู่นี่ประจำแล้วนะครับ นะครับ มาอุดหนุนกัน จำเราไว้นะครับ อันนี้แม่นหยังน้อครับนี่ อ๋อ เขาเอิ้นกิน
ทำเอง
ทำเองบ่
ค่ะ ทำเองค่ะ
เจ้าคือเก่งนะครับ
เก่งจังได๋
เออ เราเฮ็ดเองนะพี่น้องนะครับนี่ ข้าวอีแตนเรานะครับ
ทำเองค่ะ ทำใหม่ทุกวัน
20 บาทใหม่ๆ นะครับ
20 บาทใหม่ๆ
ใหม่ๆ พี่น้องนะครับ ข้าวอีแตนเรานะครับ นะครับ ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ซื้อเราไปขายก็ได้นะครับ ติดต่อเรา ติดต่อเรา ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ ติดต่อได้ ติดต่อได้นะครับ ข้าวอีแตนนะครับ
ขายส่งด้วย
ขายส่งพร้อม ติดต่อเป็นกันเองเลยเนาะ ครับ เอาไปขายได้เด้อพี่น้องเด้อครับ ของเจ้านี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดเองนะครับนี่
ทำเองค่ะ
ทำเอง อุ้ย เราอยากจะขาย เรามีโรงงานเฮ็ดพี่น้อง ของจนพูนอยู่
เองทุกอย่าง
เออ โอ้ มาซื้อไปขายได้เด้อนี่ครับนี่
ใหม่สดทุกวัน
ครับ ใหม่สดซุมื้อนะครับ บ่สดก็สิแม่นผู้ขายนั่นแหละ อาหารนี่สดแท้แน่นอน <laughs> เจ้านาไก่แซ่บ ไก่แซ่บนะครับ จักแซ่บบ่แซ่บก็มาลองเบิ่ง เออ นะครับ เออ ไปได้กินของเราพี่น้อง ก็เฮ็ดดีอยู่พี่น้องนะครับ นะครับ ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เนี่ย ลงชาแนล 98 พาพี่พาน้องมาเลาะตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ โอ้ เป็น
ชีส
ไก่ราดชีสนะครับ เป็นตาแซ่บของเพิ่น เป็นอร่อยนะครับ
ไก่ราดซอสหม่าล่า
ครับ ผมถ่ายไปแล้วมาหาเที่ยก็ไปพ้อไก่เกาหลีครับพี่ <laughs> โอ้ หลายแนวก็เจ้าเฮ็ดครับ ครับ ไก่ย่างเกาหลี ทอดเกาหลี อันนี้ไก่ราดชีสพี่น้องนะครับ น่ารับประทาน น่าอร่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ พี่น้อง กล้วยหอมๆ หน่วยใหญ่ๆ แม่ค้าหอมๆ ครับ กล้วยหอมพี่น้อง โอ้ย ลูกบักใหญ่นะครับ หวีเท่าไหร่แล้วนี่
165
165 บาทพี่น้องนะครับ หน่วยใหญ่ใหญ่ กินหน่วยเดียวนะครับ อิ่ม กินลูกเดียวอิ่มเลยนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทองตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ มาขายประจำอยู่ป่ะครับ
ค่ะ
โอ้ เรามาขายประจำนะครับ คุณเจ้านี่ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เบิ่งหน้าเราไว้เด้อครับ หน้าคนเนี่ยบ่หน้ากล้วย เอาละพี่น้อง ครับ เป็นกองเป็นกองจักอย่างมาเบิ่งเอารถพี่น้องไอ้นี่ครับ เยอะแยะเลยนะครับ ครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยนะครับ ครับ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับ ตลาด ส.นงนุชท่านผู้ชมนะครับ ดำรงชาแนล 98 พาพี่พี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาชมตลาด ส.นงนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมพาพี่น้องเนี่ยมาเลาะครั้งหนึ่งแล้วครับ คึกคักคือเก่าพี่น้องนะครับ แม่ค้าก็หน้าเดิมนะครับ แต่ว่าสวยเนี่ยกว่าเก่า แต่กี้บ่สวยปานนี้นะครับ ตอนนี้สวยกว่าเก่า ก็สิขายของดีนะครับเนี่ย
พี่น้องเอ๋ย แม่นจะเจ็บป่วยไข้ ผอมโซให้หายป่วย ฝูงหมู่ซุมพยาธิฮ้ายให้หนีเว้นห่างไกล อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาด เงินบาทแบงค์ให้โฮมเข้าเจ้าสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่าน ที่ท่านรับชมช่องลำโนนชาแนล 98 เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอขอบคุณทุกทุกท่านและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ